โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่การวอลแคล
อ้าวแล้วแบบเกิดล่างวะเนี่ย what the fuck
ซอยเด้อเดี๋ยวซอย
โอ
ซอยดัน
้
ซอยมาซอยมาบอ
ซอยระเบิดซอยระเบิดซอยระเบิด
ซอยเจ็บ แบบหนึ่ง
อย่าออกอย่าออกช่วยหน่อย
ช่วยช่วยหน่อย
สวย
เอาไม่มีใครมาอยู่ห้องใหญ่
สวย
แป๊บนึง
ไม่ได้เล่นตัวท้ายแล้ว
กูเลยเหรอวะ แตก
ซอยเจ็บ
เรียบร้อย
ว้าว เอ้ย ว้าว
ถามแล้ว
ห้องใหญ่มาห้องใหญ่มาห้องใหญ่มา
ซอยหนึ่ง
ห้องใหญ่ออกตายหนึ่ง
โอ้
ยาวสองตัวยาวสองตัวยาวสองตัว
ซอยตัวหนึ่งซอยเข้า
ยาวสอง
เอแตก เอแตก ซอยหนึ่ง
การลงหมุนมาแล้วเนี่ยหมุนเคลียร์เลยเนี่ยตอนนี้
หลุมตัวหนึ่ง
ตีวิ่งสะพานโอเค
โอ้หลุมแม่งโดดอ้อมกูไอ้เหี้ย
เอตอนนี้มาแล้ว
สะพานไปแล้วสะพานข้ามเราไปแล้วบ้านเราแล้ว
เอสอง
เข้าห้องใหญ่ไปแล้วกลับห้องใหญ่ไปแล้ว
เอสอง
เอวางเงี้ย เอวางหรือบี
ห้องใหญ่ตายปะ
ไก่ตาย
ระวังสามแยก
จะวางตัวนึงจุดวางตัวนึง
กูกำลังไปชาร์จจุดวางให้
ตายแล้ว
จุดวางตัวนึง
ที่วางที่ตัวหนึ่ง
ที่วางสามแยกมานะ หลุม
ล้ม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 ตาย
ล็อกสามแยกคนหนึ่งแล้วกู้เลย
ใครไม่กู้ไอ้กู้
กู้เลยกู้เลย
แยกสองสามแยกสองสามแยกสอง
เราจะสองกูเลยกู
กูให้กูให้
กู้เลย
เลยกูเลยกูกูกู
กูให้กูให้
เจ็บเจ็บมาก
สวย
สวย
เฮ้ย
Bomb defused.
สัตว์
Mission success.
เจ็บคอเป็นโรคอะไรวะ
โควิดไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป็นโควิดปะเนี่ย
โควิด
ไม่รู้ว่าอยู่ดีผมเจ็บคอใช่เลยรู้สึกมีใคร
อ้าว
กิน
มันติดต่อ
เรียบร้อย
น้ำน้อย
ผ่านไหมมันติดต่อผ่านเย็ดปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เจ็ดเค
เฮ้ยล้างน้ำล้างน้ำล้างน้ำ สวยสวยสวย
เออ
มีอีกตัวปะ
มี
มีใช่ปะผมดักอยู่ล่างหมุนเนี่ย
โดนโดนแล้วแหละ
สะพานสะพานอีกสอง
สะพานมาแล้วแหละกูเดานะสะพานมาแล้วแหละเอ้ยมาช่วยหน่อยฮัลโหลผมเจ็บ
ไอ้หลุม ซอย
เปลี่ยนไอ้เหี้ยหมุนก็จะขึ้น หมุนขึ้นแล้วตาย
ไอ้เหี้ยซอยสุด
สะพานมาแล้วฮัลโหล
ต้น
เออมึงกันไว้ก่อน
ซอยเข้า
โอเคโอเค มามาใช่บอ
ทอเจ็บทอเจ็บ
เอ้ยจะลงมาแล้วอยู่ตรงบันไดแล้วจะลงมาแล้วยาวอะ
ไอ้ปอนมึงอยู่คนเดียวอยู่คนเดียว
เอ้ยสองตอนนี้บีสอง
บนห้องตัวหนึ่งครับบนห้องบน
ห้องแล้วห้องแล้ว
ตอนนี้บี
ห้อง
สองตอนนี้บี
ข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่างตัวหนึ่งข้างล่าง
สวย
บีบี
ตัวหนึ่ง
ล่างท้ายล่างท้ายล่างท้าย
แป๊บนึงผมผมเรือห้าลมห้า
ผมเหลือหกผมเหลือครึ่งตัว
ไปแล้ว สะพานสะพานที่ห้องสะพาน
มีดอาบยาพิษ
รอมันไว้ก็ ลงบนห้องลงบนห้องล็อกไว้ด้วย
ตายแม่งเลยเหี้ยระเบิด นั่นระเบิด
เอ้ ย
เอ้ยเจ็บมาก
เย็ด
อ้าว
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ว้า
พี่โหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
โคตรคอร์สอะ
มีดอาบยาพิษ
เหี้ยเข้าหัว
งอ จ้าไปเลย
ลงหมุนแล้วเด้อ
สะพานวัวสะพานก่อน
หมุนตัวหนึ่งหมุนตัวหนึ่งเจ็บมากตัวไม่เต็ม
มันขึ้นมันขึ้นเร็วมันขึ้นเร็ว
ขึ้นยัง
ที่วางที่วาง
ขึ้นยังผมสิ
พี่ปอนพี่ปอนมาแล้วพี่ปอนมาแล้ว
น่าจะขึ้นแล้วน่าจะขึ้นแล้ว ตัวไม่เต็มอ่ะ
อ่าฮะฮะ
โอ้ยโอ้ยเชี่ยหลุมกู
ลองหมุนนะ
ดูหมุนด้วยนะระวังด้วย
ดูให้อยู่ดูให้อยู่
ซอยแตก
ซอย
สวย
เอาแต่
เวนเวนที่วางไม่ใช่ที่วางห้องใหญ่
ตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่งเจ็บเหลือสองตัว
แย่
ตีตีกลับมาได้ตี
เสียงมันอยู่ในหมุนเลย
ไม่เอา
อยู่ปะ
ใช่
เข้าไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยใหญ่
ไอ้ฮาได้ฟังเสียงดิ
มันได้ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่อะ
เออใช่ใช่อยู่อยู่อยู่เสียงอยู่
อยู่ดิ อืม
นอนสะพานมาปะเนี่ย
เฮ้ยพี่นนท์
สะพานสะพานสะพาน
โยก
ว่าเลย
เอ้ยอ่ะเนี่ยเนี่ยตัวหมุนมันวิ่งไปสะพานแล้วตัวเนี้ย สวย
ห้องใหญ่เคลียร์ห้องใหญ่เคลียร์
ตัวเดียวกันปะ
ตัวเดียวกันตัวเดียวกันอันนี้ตัวเดียวกัน
ไม่ไม่เอ้ยเอา
บอกว่า
รอให้นะไอ้หลุมเอ้ย
เดี๋ยวหน้าเจ็บสอง
ทำเรียก
พี่พี่พี่ไปเล่นล่างได้นะพี่ไปเล่นข้างล่างอะ
เลือดน้อยอะดิ
มาเล่นคุ้มว่ะ
ไม่แล้วเดี๋ยวเผื่อ
รอรอ retake bomb
เตียไง
ล้างน้ำล้าง
มามา
นางน
น้ำล้างน้ำ
ล้างน้ำล้าง้น้ำเจ็บมากเจ็บมากขึ้นไปแล้วไปหมุนไปหมุนพี่บอส
ำ โดนแน่มีดอาบยาพิษ
พี่ปอนน่าเจอ
ไปหมุนไปไม่รู้ระวังผมเจ็บนะ
ต่อไป
ขึ้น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 หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุน
โอ้ยไอ้ที่ขึ้นหมุน
พี่ไบร์ทระวังนะพี่เจ็บสองเลย
ไอ้โบนล็อกโบน
เพื่อนเจ็บสองนะเริ่ม
วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสามแยกสามแยกระวัง วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
ไปห้องใหญ่เหรอ
ไปย่องมาแล้วย่องมาแล้วย่องมาหาพี่โฟนแล้วเฮีย
สามแยกเหรอ
มันต้องโดนมีดอาบยาพิษกูอย่างแน่นอน
เอกเอก ไอ้โบนมาอีกแล้ว
ไอ้บี
กูมีดไอ้สัตว์กูจะโอ้โห
โอ้โหมึงยิงก็ได้เพื่อน
เลือด
รีบ
เลือด
ว่างว่าง
เราเจ็บ
ตามเร็ว
ไอ้เหี้ย
ทั้งทีมอ่ะมึงไม่ยิงไงที่บอมบอมมันต้องวางเออ
คนรีบตาม
ไอ้สัสเนี่ย
ว้า
อย่างอย่างกระซ่ากไอ้เหี้ย
ซากมากอ่ะ
เมื่อกี้คือเลือดพี่โฟนกับเลือดตีแม่งเหลือห้าไอ้เหี้ยรวมกัน
เออมึงเลือกเรื่องมันกูว่าโฟนที่กูยิงสู้อะนะ
ไอ้สัส
เอ้าโหใครจะไปรู้วะ
เจอกูไม่ดันลงไปแล้วไอ้สัสเอ้ย เฮ้ยล้างน้ำ
ก็อย่ามา
รออยู่รออยู่
เยอะเยอะ
ใจ
เยอะเยอะล้างน้ำเยอะล้างน้ำเยอะล้างน้ำเยอะ
ว้าว ว้าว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 
ขึ้นหมุนแล้วขึ้นหมุนแล้วขึ้นหมุนตัวนึงขึ้นหมุนตัวนึง ขึ้นหมุนไปแล้วนะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยกูโดนลุม
ไอ้เหี้ยมึงโดนลุมแล้วโดนลุมเย็ดแล้วไอ้เหี้ยลูกดุยโดนลุมเย็ด
โดนลุมด้วยนี่
หมุนนะระวังหมุนใต้น้ำมา
สะพานมาแล้วมาแล้ว
อันนั้นตัวหมุนอันนั้นตัวหมุน
รอตัวนึง
โอ้โหไอ้เหี้ยลังน้ำสอง
ไปไปไปช่วยพี่ก่อน
สองเลยใต้น้ำสอง
ที่แตกว่ะเจ็บเจ็บเจ็บที่ว่างตัวเดียว บี
โอ้โห
เอตัวเดียว
ป่วยข้างบนอีกไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยมด
ตีผมไม่ลงเลิกเล่นสไนดิเหี้ยเลิกเล่นส
นี่มายาวกูคนหนึ่งดิ
สี่มึงปาระเบิดลงมาก่อนดิ
ไนดิ
ติดปาระเบิดยัดยัดลงมาก่อนสักลูกหนึ่งเดี๋ยวกูเดินไป
ที่สอง เดี๋ยวสะพานนี้ ผมเกิดการจังหวะ
เออบัตรผิด
พี่พี่รอล็อกเลยพี่รอล็อกรอล็อกเลยต้องมาแน่ๆ
รางน้ำรอดูเลยนะถ้ารางน้ำมาบอกคนนะเดี๋ยวผมจะได้ดันลงหมุนไปเลย หมุนขึ้น
โดนมาแล้ว
มาแล้วตี
หมุนขึ้นแทน หมุนขึ้นตายหมุนขึ้นตาย
บนมายัง ผมล็อกบนให้พี่นนท์
เยี่ยม
ตายตัวนึงอีกตัวนึง
ตีล็อกบนให้อยู่ไม่ต้องห่วงแต่ใครลงมาพี่นนท์ไม่ได้
เนี่ยเหมือนรางน้ำเลย
เดี๋ยวซอยเคลียร์
สะพานตัวนึง สะพานสองสะพานสอง
บอลไปบีไป
โอเคโอเค
ตัวตัวนี้ก็สะพาน
เฮ้ยเสียงรางน้ำเสียงรางน้ำ
เออเอาอยู่กูอยู่สะพาน
เออ ใช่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 เสียงน้ำน้ำ
ขอเดินไปดูระเบิดหน่อยอยากรู้ระเบิดลงไหน
สะพานสะพานสะพานตัวสะพานตัว
สะพาน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เหมือนจะลงบนหัวเออ
ไม่อยู่บนตึกอะพี่
เฮ้ยพี่โฟนยิงเลย
เฮ้ยสะพาน
อ่าอ่าอ่า
ไอ้เหี้ย
มึงก็ยิงรถให้มันระเบิดสิสัตว์
ยิงเลยเลย
หน้าแตกหัวกูเลยระเบิดโอ้ย
บอกสะพานสะพาน
ลืมสองตัวท้าย
ไอ้
บอลสะพานสอง
สองตัวท้าย
กี่ตัว
สองตัวท้ายสองตัวท้าย
สะพานสอง
โอ้ยตายแทน
เอ้า
เอ้า
ไอ้เส้นเลย
โหอย่างชอบไอ้เหี้ย
เฮ้ยใจเย็นไอ้เหี้ยเจ็บกลับกลับกลับ
ปอน
กลับไม่ได้
กลับไม่ได้
มันวิ่งไปชาร์จมันวิ่งไปชาร์จ
เหี้ยเออ
เอ้ยตัวเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยวิ่งไปทางบีแล้วไอ้ตัวเนี้ย
ไอ้เบิร์ดตัวนี้เบิร์ด
กูแอบอยู่กูแอบอยู่ในบอมมันไม่รู้หรอก
ลากลากพี่พี่ตีลากไอ้เหี้ยลาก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 ไอ้สัส
แล้วใครอยู่หน้ากู
กูงงว่าทำไมไม่ยิงรถไว้เหี้ยให้มันระเบิด
เว้ย
ไปพยายามแบบบรรจงเล็งแบบอืม มึงยิงรถอะมึงได้สองตัวเลยแม่งยืนแบบยืนบนหลังคารถเลยสัส
อ้าวพี่โบน อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยโอ้เมื่อกี้ มันเป้ามันบานมากเลยไอ้เหี้ย
แล้วเมื่อกี้อะไรสิ้นสิ้นสิ้นไปไหนตกตาย
ไอ้เหี้ยกำลังยิงไอ้ตัวที่มันวิ่งขึ้นห้องหมาไอ้สัตว์หล่นเฉย
อันนี้ฮะจริง
สะพานจุดไหนวะ
เฮ้ยตามตามตามตำแหน่งมาดิเมื่อกี้อยู่ตรงไหนอะตำแหน่งตรงล่างไว้เหรอ
สอง
สองแปด
อืม
ตีมันมี ไม่ใช่เราเว็บอะไรน่ะ
เออเว็บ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 ตำแหน่ง
มีเว็บตำแหน่งมันอะ
ครับเราได้ลงฮอมาแล้วนะครับ เพื่อระเบิด
All right, let's move out.
ปาระเบิดสามแยกครับผม
โอ้
มันโง่
รู้สึกว่าทีมมันไม่ได้ปาเลย
เฮียเอ้ยโดนโดนโดนสามแยกโดนสามแยกโดนระเบิด
เอ้า
อ้าว
โอ้โห
อ้าว โดนระเบิด
โอ้ยใหญ่นั่นใหญ่นั่นใหญ่นั่น
เหี้ยกลับกลับ
ใหญ่นั่นพี่ปอนระวังระเบิดระเบิด
การดัน
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเอามาเอาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อุ้ยอย่าดันมา
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตาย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 
ซอยตัวนึง
สวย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 
ซอยตัวนึง
ยาวตัวหนึ่ง
ดูหมุนให้หน่อยดูหมุนให้หน่อย
พี่ไว้ซอยนึง
ไม่ใจเลยปอน
สวย
ตาย
ออก
มีตัวนึงว่าคนละตัว
หมุนหมุนไปแล้วหมุนลงไปแล้วหมุนลงไปแล้วสุดท้าย
หมุนตัวท้ายหมุนตัวท้าย
แต่
สวย
โอ้ว้าว
เพิ่มเดินกลับไปไว้ของพี่ของพี่ไอ้เชี่ยแต่แต่
โอ้หมดแหละ ปล่อยกันมาเลย
การมันตายโง่ไง
สะพานก็ดันมา
อร่อย
อ่า
ระเบิดตัดซอยลูกหนึ่ง
ระวังอีกลูกนึง
ตายดันปะ
ใครอ่าใครวิ่งเอาปาระเบิดแล้ววิ่ง
ดันดันดันตัวตัวไม่เต็มตัวไม่เต็มโดนระเบิดแน่เลย โดนปะ
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่โดน
ไม่ตายแต่เจ็บแล้ว
ไม่โดนด้วยแหละอ้าว
โอ้โหโดนหัวกูเลยนะไอ้ตัด
โอ้ย อืม
อ้าวอ้าว
อ้าวได้ไปสามด้วยตัวไม่เต็มได้ไปสามว่ะ
ได้เปล่า
เออโดนเฟิร์สเฉยเลย
ไหนวะเสียงอย่างเนี้ย
อือหือ
ตายวะอี
ใหญ่
โอเอมีความแม่นตรงไหมเนี่ย
ใหญ่ได้แล้ว
หมดหมด
โอ้ยเหอะ
โอเอมีความแม่นไหมเนี่ย
เนี่ยเราดันใต้น้ำมาดันได้ใต้น้ำมาเล่นคนเดียว
เฮ้ย
ยิงเต็มตัวไม่ตาย
ใต้น้ำเล่นคนเดียว ใต้น้ำใต้น้ำ
ได้น้ำ
ทางน้ำอ่ะ
ใต้น้ำเล่นคนเดียวกระหมุน
All right, let's move out.
ลงใต้น้ำไปอ่ะแล้วดักหมุนคนหนึ่งอ่ะใต้น้ำมาเล่นคนเดียวลองทางระเบิดด้วย วิ่งเลยวิ่ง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 
ไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยสะพานระเบิดตัวสวย
กูตาย
ตับ
สะพานตัวหนึ่งนะ
ทางหน้าพี่ปอนมีทางหน้าพี่ปอนมีระวังนะ เมื่อกี้มุมระเบิดสะพาน
ไม่เห็น
นี่แน่
เช็คข้างบนเช็คข้างบนก่อน
สามแยกสามแยก
ตัดเจ็บแล้ว
สวย
บอลพี่บอลระวังห้องสะพานเช็คยังอ่ะ
ว้าวระเบิดลงสวย
ยัง
เกียร์ถังเกียร์ถังเกียร์ถัง
ตัวนึง
ที่ไหนอ่ะ
สะพานสะพาน
เจ็บสามนัด
เฮ้ย
ตายสะพานตาย
กูยิงเหี้ยของกูเนี่ย
ทางน้ำทางน้ำ น้ำขึ้นมา
รางน้ำขึ้นมานะ
ทางน้ำขึ้นได้เสียงแล้วได้เสียงแล้ว
วางหรอก
สะพานสะพานตรงนี้เว้ย
สะพานตายแล้ว
Bomb has been planted.
ท้าย เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยอยู่เนี่ยสามแยกเนี่ย
กำลัง
อยู่สามแยก
อะไรกันวะ ยิง
ที่มันไปกันบี ก็สามแยกมาเสริม
เนี่ยลงใต้น้ำอ่ะหวานเลยเนี่ยตอนนี้มันน่าจะดักเราเนี่ยไม่หวานแล้วตอนเนี้ย
ดักแล้วดักแล้ว
อ่าใช่ใช่ อุ้ยโดนโดนสามแยกโดน
ไปไปเอ้ยสับเอ้ยซอยดันตลอดนะอย่าลืมใครวิ่งพร้อมพร้อมแล้วพร้อมหน่อยวิ่งไประเบิดเอ้า
ลองใหญ่กับซอยลองใหญ่กับซอย
อุ้ย
นี่ไง
เรียบร้อย
เหี้ยไอ้สัตว์
คนบอกให้ระวังตายอีกนี่
เออไอ้เหี้ยแล้วโฟนโดนด้วยนะไอ้เจ้าประเด็นอะ
เฮ้ยสะพานเหรอ
เออเจ้าที่แรงจังวะ
สัตว์
โดนโดนโดน
พี่โน้ตจะติดสุดท้ายนะ
จอกใหญ่นะผมจอกใหญ่ผมจอกใหญ่
จะติดเฟิร์สมันเอง
ที่วางตัวนึง
ห้องเล็กตัวติดไม่โดนต่อหลุมหลุมโฟน
ที่วางที่วางลงหลุมที่วางลงหลุม
ห้องเล็ก
เล็กตัวเล็กตัว
เช็คหลุมก่อน
สองห้องเล็กสอง
เล็กตัว
หลังโลโฟนหลัง
หลุมหลุมหลุมไอ้สัตว์
โฟนมายิงตัวใกล้ๆ
แป๊บ
หมดเลย
สิมันยิงตัวไกลอ่ะ
เจ็บหนักสามตัวอย่างน้อยอ่ะ
นึกว่าหลังจะดันมาไอ้เชี่ย
กันบีสี่ตัว
สะพานตัว
มาวะ
กันแล้ว
สะพานตัวมาแล้ว
จังอึก
หลังน้ำขวาพี่
เอาดิวัดปะล่ะ
กูยิงอะไรของกู กระสุนหนีแม่งทุกเม็ดเลยสัตว์ จังหวะโยกหลบแม่งยิงไม่โดน
มันกันเอสี่ตัว
Fail.
ตะเกีย
น้ำอ่ะ
ลงน้ำไปเล่นน้ำ
สะพานได้ใครมีอาร์ตวัดอะ
โอ้ยเหี้ย
พี่นนท์แพ้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกินกันหรอ
ล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้เจ็บดิเจ็บดิตู้มแล้ว
กูเจ็บไอ้เหี้ย
ขึ้นสะพานเลยขึ้นสะพานเลยขึ้นสะพานเลย ตัวหนึ่งวะ
รีบวิ่งเลย เราขึ้นสะพานกันหมดเลยนะวิ่งเลยนะ
ตัวหนึ่ง หน้ารางน้ำตัวหนึ่ง
ไอโฟนวางรถระเบิดนะมึงวางรถระเบิดนะเว้ย
เลยวิ่งเลยวิ่งเลย
อ่ะไปหนึ่ง
ตายกลางอากาศเลยสัตว์
อยู่ซ้ายเลย
ไประวังหลังตัว
เฮ้ยเหมือนห้องใหญ่มาวะ
ฝั่งนี้
ทางนี้นะ
โฟนอย่าเพิ่งโฟนอยู่ใต้ตีนตัวหนึ่งโฟนใต้ตีนเราโฟนโฟนหลังโฟน มาแล้วองหน้ามึง
ไปแล้วพี่ไอพี่ปอหลัง
เฮ้ยหลัง
ปอหลัง
ตายหลังตายหลังตายหลังตาย
วางได้วางได้วางแล้ว
ใต้ล่างใต้ล่างตัวหนึ่งใต้ใต้ล่างบ้านพี่บอลใต้ล่างบ้านมันมันตัวหนึ่งตัวพี่อี
Bomb has been planted.
เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
แตกแตกแตก
สวยสวย สี่สามใจเย็นหนู
กันไว้กันไว้เจ็บเจ็บ
เหี้ยตัวท้าย
บ้านมาตัว
เฮ้ยตรงประตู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 
ตาย
นี่เอ้ยที่วาง
มีดอาบยาพิษมีดอาบยาพิษมาดิ
ขบวนขบวนชั้นสอง
ห้องไม้ห้องไม้ห้องไม้
มันอยู่ไหน
ขบวนขบวนเจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่เจ็บแล้วเจ็บมาก
ห้องไม้บน
คนใหญ่
กูจะชอบมันกูจะชอบมันกูจะชอบมันตบไป
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียว เม็ดเดียวเม็ดเอาเม็ดเดียว
เฮ้ยมันยิงอยู่ reload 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 reload
เย้ นี่ นี่ เดชฤทธิ์มีดบินเหลียงซานไอ้สัตว์
แหลกแหลกให้ได้เลยแล้วมีดินเนี่ยจึกจึกเลยนะ
พี่ซื้อมากี่วันอ่ะ
ซื้อมาสามสิบเดี๋ยวต่ออายุเนี่ยว่าจะกดสักเก้าสิบวันน่ะ
โอ้ ซื้อแค่วันเดียวเอง
โอ้โห
มันเป็นของโปรดมากเลยมันไม่ได้มาขายมาสองสามปีตั้งแต่ตอนที่กูเล่นน่ะระหว่างที่กูหายไปก็ไม่ได้มาขายเลย
ไอ้เหี้ยยาวไอ้ซอยสัตว์
เฮ้ย ลอยดัน
พูดทุกตำแหน่ง
ตรงไหนกันแน่วะไอ้สัตว์เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไป เออ
อ้าวเนี่ยเหรอ
ยาวใส่เลย
เฮ้ยพี่ตีหลังดัน
รางน้ำดันขึ้นมาเมื่อกี้
เออเอาให้หน่อย
ทางหมุนอะตัวหนึ่ง
เว้ย
สะพายตัวหนึ่งดักขนาดติด
อ่ะเฮ้ยเฮียแม่งเสียงข้างเลยอยู่ตรงหมุนเนี่ยสัตว์
ยาวตัวนึง
ว้าวหัวโผล่
เออสวยวิ่ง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 ตัวท้าย
ยาวตายตัวท้าย
ไอไอเคียนี้ใต้น้ำไหมเหรอ
วางเอได้
ไอตัวนี้ล่าสุดรางน้ำนี่
วางเอเลย
อย่าเพิ่ง
วางเอไปดิวางเอไปดิ
วางเอเลยวางเอเลย
กลัวแตกกลัวเพื่อน
แป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวาง
อย่าเพิ่งวางพี่อย่าเพิ่งวาง
เดี๋ยวมาวางเดี๋ยววางเดี๋ยว
หมุนหมุน
ไกลนะ
หมุนหมุนหมุน
หมุนหมุน
หมุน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 
หมุน
เดินไกลแป๊บนึงอย่าเพิ่งวิ่งอยู่วิ่งอยู่
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่ อ่าไปซอยเลยไปซอยเลย
อย่าหมุนมาเดิมอย่าหมุนมาเดิม
วางเลย
วางเลยวางเลยพี่
เฮ้ย
ไปยิงกันในห้อง
Bomb has been planted.
ติดยิง
ว้าว
เจ็ดเม็ดเดียวพอไอ้สัตว์เม็ดเดียวพอมึงอ่ะเม็ดเดียวพอ
เออฟุกฟุกบอกเถอะฟุกบอกเถอะ
ว้าว
เฮียเสียวซอยดัน
ลองได้
อุ้ย
พี่โดน
น้ำดัน
สามแยกโดน
แม่โดนตัดตอบ
ระเบิดยัดได้
เฮ้ยเหี้ยระเบิดระเบิดซอย
ตัว
ขยันโดนจังเว้ย
กูก็โดดเหมือนกัน
โอ
โดนโดนโดน้เลย
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ใต้น้ำได้มา
ไม่รอบนี้โดดไม่เสย
อุ้ยซอยดันแล้ว
เฮ้ย
หยุดเลยมึงหยุดตายเลยมึงหยุดตายเลยแป๊บหนึ่งนะ เลือดสามร้อยเลยไอ้สัตว์
โอ้ยใต้บ้านมาพี่ชาย
ที่ไปข้างล่างตัวหนึ่งพี่
เอาไปนอน
ว้าย
โอ้ยระยะนี้
โอ้ยกูเจ็บมากกูโดนได้ไงเนี่ยห้ามุมเล่น
สนใจ ร้านน้ำไหม
แก๊สได้นะมันมีไอ้เซเลอร์ตัวเดียวตอนแรกอะสเลอร์อะ
ไอ้สัตว์เลย
เออ
สเลอร์ตัวเดียวที่ใต้น้ำนะ รีบเอาก็ต้องรีบเอาวิ่งพวดพวดไปเลยสามสี่คนอะ สะพานมีล็อกอยู่สองตัวนะระวังมันผัดกันเทศ
เฮ้ยสะพานด้านล่างตัวหนึ่งสะพานด้านล่างตัวหนึ่ง
โอ้ทำไมกูแตกอ่ะ
สะพานอยู่ล่างพี่ตี
โอ้
ไม่ได้ไม่เห็น
เออไม่เห็นผมผมเห็นแค่ลางๆว่ะ
โดน จัด
เกียร์เสือซอยดันที่ไหน
เฮ้ย
หมด
หมุนหมุนดันขึ้นมาปาระเบิดกับหมุนอะ
เฮ้ย หมุนดันมาเฮ้ยใหญ่ดันใหญ่ดันสองใหญ่ดันสอง
เอาเอาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดักไปดักบนบ้านคนหนึ่งเอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆว่า
หมุนตัว
สะพานมันรอผมคืน
ห้องใหญ่ตัว
นอนอย่าตายพี่น้อง
ห้องใหญ่มีตัวนะห้องใหญ่มีตัวนะ
จัดไปพี่
รางน้ำตัว สองสองสอง
เอาน้ำสองเอาน้ำสอง
ไอ้พี่นนท์ถอยมา
หลบไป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 
พี่นนท์สะพานดักอยู่ผมดักเอ้า
เอ้า
ยิงโดนเหรอวะ
เฮ้ยวิ่งสะพานได้วิ่งสะพาน
เอ้า
เฮ้ยมันยิงโดนกูได้ไงอะ
ได้พี่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันโดดยิงไอสัตว์
เหรอ ห้อง ไม่เห็นอะไรกูวะ
เวลาเหลือเยอะพี่
ไปอยู่ฐาน
ต่างน้ำตัว หมุนตัวเล่นเอดีกว่า
อยู่ระหว่างซ้ายไต่ ไปไปไปตามไปตามไป
เดินตามไปเดินตามไป
ไปรอนมาก่อน
โอ้โหดันมาแล้ว
ไม่ถึงฝัน
Good boy
มาแล้วมันเดินตามหลังมาแล้วเข้าหลังมาตัวหนึ่ง
ไม่น่าต้องวางหรอกมั้ง
ห้องใหญ่มาแล้วครับ
มันจะได้โดนว้าวหาบ้าเลย
ใหญ่มาแล้ว
เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยเหลือจำนะแก ไอ้เหี้ย กระดึ๊บกระดึ๊บมาสัตว์ตกใจไป เว้ย
นอนเดี๋ยวผมวิ่งให้ก่อนพี่นนท์ปิง
อืมสะพานอยู่ด้านล่างต้องวัดสะพานด้านล่างก่อนแล้วมันพร้อมกันอ่ะ
พี่นนท์มานี่
เราระเบิด
เดี๋ยววัดหมุนกัน
โอ้ระวังระเบิด
เจะหมุนตัวหนึ่ง
พี่นนท์ผมขึ้นได้แล้วพี่นนท์
ดักเลย
คนรอพี่ก่อนจะเข้าเปล่า
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่มันอยู่ใต้สะพานกันสะพาน
หลุมหลุมตัวนึงหลุมตัวนึงหลุมตัวนึง
มันอยู่ในห้องอ่ะพี่รอให้เพื่อนเอเจาะได้แล้วค่อยเดินสะพาน
เอเอไซ
อ่าช่วยเจาะช่วยเจาะทางห้องใหญ่
หลุมตัวนึงหลุมตัวนึง
เจาะ
จุดวางแตก
สมตัวหนึ่งกับชื่อว่า
แตก
ตียกไปหาเพื่อนเลยนะกูกำลัง
วางแล้วนะ
พยายามตามไป
เช็คเช็คห้องเล็กก่อน
วางเลยวางเลย
เฮ้ยบีสองบีสองตัว
วางวาง
อยู่บีสองตัวอยู่บีสองตัว
โอ้หน้าหน้าวางหน้าวางตัวหนึ่ง
ตายพี่ตาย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 
วาง ซอยซอยทำแยกทำแยก
มาสามแยกมาสามแยก
โคนกูเจ็บ
เล่น safe หน่อยเล่น safe หน่อยเล่น safe หน่อย
เล่น safe เล่น safe
กูลงไฟเอง
โคนกูเจ็บไอ้เหี้ย
อ๋อยิงทะลุกูได้
ตัดวิ่งผ่านไปสองตัว
ลืมลืม
จะด่านะจะด่านะ
เหี้ยหมุนในสัตว์เกือบ
ไอ้เหี้ยกระโดดกระโดดยิงหลังเลยโอ้โหชุดหนึ่งเลยฮะ
เหี้ย
Red team win.
อืม สับฝั่งอ่ะใช่ป่ะต้องสับแล้วดิ
สับสับแล้วพี่สับแล้ว
สับสับเลยแล้ว
เชื่อเล่นกันอย่างนานนะรอบหนึ่ง
โอ้ก็ปิดห้าสี่ทุกรอบ
เอาซะเหนื่อย
เชี่ย เหนื่อยจังวะไอ้แคนเชี่ยนี้เจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชม
เขาจะตำแหน่งกันด้วยวะ เขาจะตำแหน่งกันด้วย
อุ้ย